เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่น เติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเหนือดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักไทยสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง
เหนือใต้อีสานออกตกคือมรดกแห่งความสามัคคี คนไทยเป็นไทยวันนี้กินดีอยู่ดีทั้งมีชื่อเสียงเหนือสิ่งอื่นใดใต้ล่ามิอาจสรรหาถ้อยคำร้อยเรียงเทียบได้น้ำพระทัยหล่อเลี้ยงประสบนิกรให้อยู่เย็นเป็นสุข
ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
อยากหยดเหงื่อไหล
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงจากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช เพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก พร้อมกับเปล่งเสียงส่งพระเจริญกันอย่างกึกก้อง ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์ในชุดสูทสีส้ม และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถฉลองพระองค์ในชุดสีฟ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามแถลงการสำนักพระราชวังฉบับแรก เนื่องจากมีพระประหลอดและมีพระอาการอ่อนเพลีย ตลอดจนเสวยพระกยาหารได้น้อยลง คณะแพทย์จึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราช เพื่อตรวจหาสาเหตุ พร้อมกับถวายการรักษาและแม้จะประทับณโรงพยาบาลศิริราชก็ยังคงทรงงานเพื่อช่วยเหลือราษฎรอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเฝ้าพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณโรงพยาบาลด้วย และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระประชวร ทรงรู้สึกเวียนพระเศียร และทรงเสเล็กน้อย ขณะทรงพระดำเนินออกพระกำลังคณะแพทย์จึงถวายการตรวจพระวรกาย ตรวจพระสมองด้วยคลื่นแม่เหล็ก พบว่ามีการขาดเลือดเล็กน้อยที่พระสมองส่วนหลังด้านขวา จึงขอพระราชทานพระราชานุญาตถวายพระโอสถ และให้ทรงงดพระราชกิจชั่วระยะเวลาหนึ่ง และในวันนี้นับเป็นอีกวันแห่งความปลื้มปิติของพสกนิกรที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระวรกายแข็งแรงและเสด็จพระราชดำเนินไปพักผ่อนพระราชอิริยาบถที่วังไกลกังวลระยะหนึ่งตามคำกราบบังคมทูลของคณะแพทย์เพื่อให้ทรงมีพระวรกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นและให้ทรงพระสำราญโดยรวมระยะเวลาที่ประทับณโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทรงรักษาพระวรกายเป็นเวลาสามปีสิบเดือนเศษ และเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งถึงยังวังไกลกังวลโดยตลอดเส้นทางถนนเพชรเกษมมีประสบนิกรจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยภปรและธงพระนามาภิไธยสกท่ามกลางเทียนที่จุดขึ้นนับหมื่นดวงและเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องตลอดเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งผ่านโดยเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวลเป็นครั้งแรกในรอบเกือบสี่ปีหลังจากประทับณวังไกลกังวลครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วังไกลกังวลเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมอยู่เสมอโดยไม่เพียงเป็นการประทับพักพระราชอิริยาบถหากแต่ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพสกนิกรพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือเมื่อทรงทราบถึงความเดือดร้อนก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆซึ่งได้พระราชทานพระราชดำริและพระราชทรัพย์ทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานทั้งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย